สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับจั๊บชุมพรอีกแล้วนะครับ มาชมบรรยากาศในสวนยามเย็นกันนะครับ มาดูทุเรียนอันน้อยนิดนะ ก็มีอยู่แค่นี้นะครับ ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ พอได้กินขนม วันนี้ก็เข้ามารดน้ำอีกแล้วนะมาตอนเช้าก็ไปหาคุณหมอมานะครับบรรยากาศยามเย็นนะครับ ก็แบบนี้ครับชีวิต ชนบท ชมแสงอาทิตย์ยามเย็น กับบรรยากาศในสวน อันนี้นะครับ เป็นเหล็ก ที่ใช้สำหรับเปิดวาล์วน้ำนะครับเวลารดน้ำมันช่วยเราได้เยอะนะครับทำให้เราไม่ต้อง ก้มลงไป ก้มๆเงยๆนะ
โอ้แม่คุณเอ๋ย ขาวสวยมวยอึม อยากเข้าไปดึง เชิญมายืนข้างๆฉัน เธอโคตรเซ็กซี่ หุ่นเธอนั้นเป๊ะดูดี อยากจะลองเธอสักที เธอชัดดูดีแม่คุณเอ๋ย เธอผิวขาวขาวตาคมผมยาวๆมีเสน่ห์
ย้อนแสงสักหน่อยนะครับ
แต่งตัวทันสมัยเหมือนสาวไฮโซ จันว่าเด็ดเด็ดเด็ดเชดเด็ดเด็ดเด็ด
นี่ลูกใหญ่ก็มี
ให้เธอยังดูดีฉันน่ารักขนาดนี้
ลูกใหญ่ก็มีครับ
พี่ชอบที่เธอนั้นเด็ดถ้าเธอไม่รักฉันก็ไม่รัก โอ้แม่คุณเอ๋ย
อันนี้เป็นพวกดอกที่หลงตอนเกี่ยวดอก
ฉันว่าเด็ดเด็ดเด็ดชาเด็ดเด็ดเด็ด
ตอนแต่งดอกชุดแรกนะ
ให้เธอยังดูดีโคตรเซ็กซี่ขนาดนี้แม้เธอนั้นตัวเท่าแต่แต่เธอชอบทำตัวแรดแรดพี่จะเข้าไปเด็ด
หลง
แม่ดอกฟ้า ลงมาเชยชม
ครับชมบรรยากาศในสวนกัน
เธอผิวขาวขาวตาคมผมยาวๆมีเสน่ห์ แต่งตัวทันสมัยเหมือนสาวไฮโซ ฉันว่าเด็ดเด็ดเด็ดชะเด็ดเด็ดเด็ดที่เธอยังดูดีฉันรักขนาดนี้
แล้วก็ให้ชมกันแค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็
พี่ชอบที่เธอนั้นเด็ดถ้าเธอไม่รักฉันก็ไม่รัก โอ้แม่คุณเอ๋ย
อย่าลืม
ฉันว่าเด็ดเด็ดเด็ดชะเด็ดเด็ดเด็ด
ติดตาม กันด้วยนะครับ
ที่เธอยังดูดีโคตรเซ็กซี่ขนาดนี้
กดติดตามกดใจกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็
แม้เธอนั้นตัวเท่าแต่
พอเท่านี้นะครับสวัสดี
เธอชอบทำตัวแรดแรดพี่จะเข้าไป